สวัสดี FC นะครับ คลิปนี้จะพามาเบิ่งบักซีดาแดง หลังจากที่เราตัดแต่งทรงพุ่มนะครับ ตัดแต่งทรงพุ่มทำสาว ได้มันยังบ่ถึง10มื้อแล้วครับยังบ่ถึง10มื้อ ตัดแต่งเสร็จก็ให้ปุ๋ยทางดินนะครับให้ปุ๋ยทางดิน บำรุงฮอร์โมนด้วย ฮอร์โมนนะครับแล้วแต่สวนเขา แต่ละสวนกับบ่คือกันนะครับ ผลจะตามมาครับนี่ครับเขามาเบิ้งครับ เขามาเบิ้งยังบ่ถึง10มื้อครับแตกบ่มีหม่องหยิบครับนี่เบิ้งครับ แตกคักแตกแน่ แตกคักแตกแน่นะครับยอด แตกออกมา เอามาแชร์ให้เบิ้งนะครับเอามาแชร์ให้เบิ้งให้ FC เบิ้งนะครับผู้ใดชื่นชอบก็นำไปทำนำไปเฮ็ดได้นะครับเนาะถ้าผู้ใดเฮ็ดอยู่แล้วก็ ลองแชร์เบิ้งนะครับว่าของข่อยเป็นจังสั่นของข่อยเป็นจังซี่นะครับแชร์ให้กันเบิ้งนะครับคอมเมนต์มา สวัสดีครับ